ไปหาเห็ดกับพ่อปู่แม่ย่ากันค่ะ วันนี้จะได้เห็ดไหมนะ มาที่บ้านหน้าร้อนค่ะก็เลย แวะมาหาเห็ดค่ะ แถวนี้ป่าเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูผลงานของวันนี้นะคะว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่าจะได้เยอะแค่ไหน อุ้ย ปัวลูกกาเยอะแยะเลย ลินก้อนเบอร์รี่ค่ะทุกคน นี่ ลินก้อนเบอร์รี่เยอะมากเลยค่ะ ข้างทางเนี่ย โอ้โห ลูกโตๆเป็นพวงเลยค่ะตรงนี้ นี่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  ลินก้อนเบอร์รี่เป็นพวงเลย เลอตะก็มีตาล
Ei. Mä, mä, mä luulin, että mä voin oikaista tästä, niin tämä olisi ollut lyhyt matka, mutta en mä muistanut, että tämä on tommonen risukko.
อ่าฮะ Jatketaan matkaa.
Voiko ihana.
<laughs>
Voi meikä.
Sitten sä voi katsoa joskus.
Joskus joo. Kiitos.
Joskus, joo.
Metsäreissu.
Metsäreissu. Menee sieniä poimimaan. Suppilova vero kantarelli
Tai suklaavahvera.
etsitään.
Joo.
เจอเห็ดอีกแล้ว เนี่ยจ้าพี่น้องจ้า หูเห็ดพุ่มนี้งามงาม งามมากเลยค่ะพุ่มเนี้ย เด็ดขาเห็ดก่อน ตัดขาเห็ด เจออีกแล้วค่ะ ขาเบอเร่อเลยนี่ เก็บกองเก็บกองไว้ตรงนี้เลยก่อน อือหือเจอเยอะแบบนี้เก็บสนุกเชียว มันเลยล่ะค่ะ อือหืออยู่ ใต้หญ้าเพียบเลยโอ้ย ต้องงัดเอา นี่ นี่ ทีนี้ก็ตัดขาเห็ดตัวเนาะ ตัดขาเห็ดมันเชียว เนี่ยค่ะโอ้ นี่ เรียบร้อย เอามาเป็นกำเลย ขาเห็ด นี่ อะไรจะง่ายเท่าเอากรรไกรมาตัด โอ้โห puoli ämpäri
Puh suunnilleen.
นนพนักงานหาเห็ดอีกคนหนึ่งค่ะ เก็บเห็ดดีกว่า
Mä muistan paikat.
นี่อุ้ยเห็นเห็ดเหลืองค่ะทุกคน กันตะเรลลีเห็ดเหลืองพุ่มเบอเร่อเลย อืมเดี๋ยวยกขึ้นมานะคะ ดูขาเห็ดค่ะทุกคน สวยไหมเอ่ย Äiti, kato mitä mä löytän. Joo. Aika komea. สวยมาก พอเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาเดินเล่นที่ท่าน้ำกันค่ะ วันนี้แดดดีมากเลย แต่ว่าอ้อมก็ไม่ได้เอาไส้เดือนมาตกเบ็ดเนาะเนื่องจากอากาศของวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเย็นๆหน่อยค่ะ อุณหภูมิประมาณสัก สิบห้า องศาค่ะ ก็เลยไม่อยากจะตกเบ็ด เพราะว่านั่งนานเดี๋ยวหนาวค่ะ